พูดคำยาก3รอบติดห้ามผิดรับไปเลยค่ะ100 บาท
สวัสดีค่ะอุ้ยคนสวยนะเนี่ย ที่หนึ่งในมหาลัยหรือเปล่า
ดาวหรือเปล่าเดือนหรือเปล่า
ดาวหรือเปล่าวันนี้มีคำถามมาให้เล่นนะคะ เป็นคำถามง่ายๆ พูดง่ายๆ จอจานล้วน
พูดก่อนค่ะ
โอเค จิ้งจกจับจักจันจักจันจ่าจากจานจันจระเข้จ้องจงจอกจิ้งจก อนุญาตให้โทรศัพท์ถือไปเลย3รอบนะคะ แบบห้ามผิด เพราะว่าเราเป็นดาวเดือน
เออ เออ
one two three เริ่ม
เริ่ม
จิ้งจกจับจักจั่นจักจั่นจ๋าจากจานจักจระเข้จ้องเจาะเจาะเอ๊ะ เจาะจงจ้องจิ้งจก
รอบแรกไม่เป็นไรคนเราผิดพลาดกันได
รอบแรกไม่เป็นไรร อบ้แรกไม่เป็นไร รอบต่อไปยาย speed เริ่ม
จิ้งจกจักจั่นจักจั่นจักจ๋าจากจานจักจระเข้จ้องจอนจิ้งจก
เออดีขึ้น
รอบที่3 1ม้วนจบเริ่ม
ไม่อูขอโทษ
จิ้งจกจับจักจั่นจักจั่นจ๋าจากจานจักจระเข้จ้องโจะจอกจิ้งจก
เป๊ะ
ผู้ชมทางบ้านคิดว่ารอบ1รอบ2รอบ3อันไหนไวกว่ากันลองคอมเมนต์บอกหน่อยว่ารอบ1รอบ2รอบ3น้องพูดอันไหนไวที่สุดโอเคปะ